มื้อนี้ก็มาย่างสะพานเนาะครับเนาะ สะพานมิตรภาพไทยลาว แขวงสะหวันนะเขต มุกดาหาร นี่แหละครับ ก็ย่างไปเรื่อยๆ คนหลาย เสียงเพลงก็หลาย จนได้ปิดไว้แล้วมาพากย์เอาเนาะครับเนาะ เสียงเพลงติดลิขสิทธิ์แน่นอน คันเฮาลงไปก็ นี่แหละ มันก็สิมีแต่พวกวัยลงวัยรุ่นเต็มอยู่ พากันย่างไปลอยกระทง ของก็ขายหลาย อันนี้บ่ว่าสิเป็นพวกของต่างๆ อิหยังต่างๆ แถวที่เขาวางขายนี่ก็หลายโพดพี่น้องเอ้ย คนก็เริ่มหนาเลยแหย่กัน ย่างไปก็บ่ไหว นี่แหละ ผมก็เลยเอามาพากย์เอา เพราะว่ามีแต่เสียงเพลง งึงงังงึงงังยังบ่ได้ยินดอก นี่เฮากำลังว่าสิไปสะพานเนาะ ไปสะพาน ย่างถ่ายวิดีโอไปนำ แต่เสียดายแต่ว่ามันมีเสียงเพลง บ่มีเสียงเพลงก็สิ โอ้ย บรรยากาศแซวๆ เลย มาให้เพื่อนๆ พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ นี่แหละเบิ่ง หาซื้อแต่ลูกชิ้นใหญ่และกินมันแซ่บ ลูกชิ้นใหญ่ อันนี้ก็กระทง อันนี้กระทง กระทงเขาขายบ่แพง 50 บาท ขั้นต่ำแต่ 20 บาทนี่อยากยากแล้ว 20 บาทอยากบ่มีแล้ว ส่วนมากมีแต่ 30 50 กระทง คนเขาต่อแถวซื้อเอา พวกบางเทื่อคนขี้คร้านเฮ็ดจั่งซี้นะครับ มาหาซื้อเอาหน้างาน อันพวกนี้ก็เป็นร้านอาหาร ร้านอาหารทางข้างนี่หลาย ร้านอาหารไปลอยกระทงมาก็มัน ไปลอยกระทงมาก็มาเมื่อยก็มานั่งพักดิ้ง ดิ้งกัน มีร้านเหล้า ร้านเบียร์ ร้านอิหยังอยู่แถวๆ ร้าน ร้านอยู่หน้าริมโขงนี่ครับ นี่ร้านริมโขงนี่ก็หลาย อันนี้ก็สิเป็นข้างหน้า ข้างหน้ามันอยากสิมืดๆ แหน่หน่อย นี่แหละ มันยังออกมืดๆ แหน่หน่อย ไปเฮ็ดหยังกันน้อน่ะ นี่ อันนี้สะพานครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 นี่แหละ มันก็บ่ค่อยเห็นชัดปานใด เพราะว่ามันมืดมันค่ำเลยเนาะ เอาให้เบิ่งส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละ อันนี้ก็สิเป็นพวก จักเขาเฮ็ดหยัง มันมืด มันมืด มันมืดก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเหลียวเบิ่งกล้องมันบ่มีแสง